ตอนนี้ก็หลังจากที่รอเพื่อนขึ้นมาได้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ เป็นจุดที่น่ากลัวอยู่ โอ้โห ไปกันเลยอุ้ย โอ้โห ตกใจ นึกว่าไคจู
เฮ้ย
มันจะทำอะไรวะเนี่ย
ตกใจ
มันจะทำอะไรเราวะ
มันจะตบเราเวลาเดินไป
แล้วจะทำไงอ่ะ ต้องยิงมันเลยดิ เอาไม้ปาได้ป่าวะ
วิ่งผ่านเลย
อุ้ย โอ้โห
วิ่งผ่านแล้วกระโดดอ่ะวิ่งแล้วกระโดด
แล้วก็ไม่บอกให้กระโดด นี่มันด่านทรหดที่สุดเลยนะเนี่ย
เดินผ่านแล้วกระโดด อืม
เอาไปดำ
ข้างหน้ามีไททันรอมาสองสามตัว
โอ้โห
เอ้ย
ไททันมาแล้วนี่ไง ไททันวิ่งมาเลยเนี่ย
อืม
เอาไว้ทุบมันดิ เอาไว้ทุบมัน
มันจะจะตายจะตายตายแล้ว
ช่วยกันทุบดิเฮ้ยช่วยกันทุบฉีดมอร์ฟีนก่อน ไอ้พงฉีดมอร์ฟีน
ชีเองชี อ่ะ
โอ้โห เฮ้ย ไททัน โอ้โห กลับแล้วไม่อยู่แล้ว
กระโดด
ไม่อยู่แล้วกลับแล้ว
กลับมากระโดดอย่าลืมกระโดดอย่าลืมกระโดด
เออไม่ เออ ต้องตบไปสองที จะตายแล้วพี่น้อง
ใช่มอร์ฟีนเลย
โอ้ไม่มีตัวเด้รอดักอยู่อะแล้วก็ไททันอะตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ย ขอมอร์ฟีนนี่ดิ ใครมีอะ
เฮ้ยไททันมาไททันมา
ตอบให้หน่อยดิ ทำไงดีอะกลับไปดิ
วิ่งกระโดดกลับก่อนเร็ว
มาทำไมวะ
อุ้ยไททันมาแล้ว
ทำไงดีอะ
เรียกกันเลยเยเกอร์มา
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยมีปืน drop แล้วเว้ย
มาหยุด เอ้ยมันหยุดเดินมันหยุดเดิน
แล้วจะการการการไททันยังไงวะเนี่ยมันหยุดเดินเนี่ย
ยิงยิง อุ้ย
เดี๋ยวจะลองหาของแถวนี้ก่อนแล้วกันเผื่อเจออะไร
โอ้โหชัยชนะอืมอืมเดี๋ยวลุกขึ้นมาตีกูจบเลย คือดีมีของวะ
มาครับใครจะมอง
เออมันเออขอดิขอดิโอ้โหจะตายแล้วเนี่ยเลือดนี่ อ้าวของเต็ม ทิ้งไม้ไปแล้วกันไม่รู้เอามาทำไม
มาตีได้ครับ
แล้วก็ก็เรามีนี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อฉีดแล้วโอ้ย ชุ่มชื้น
อุ้ยโดน
วิ่งโอ้ยไททันเฮ้ยมีไททันอีกตัวหนึ่ง
คุณจะรีบ
โอ้โห โอ้โหแม่งตัวเดียวไม่พอ
มีกระสุนกัน มีมีกระสุนพอไหมเนี่ยจะยิงมันอ่ะ
เฮ้ยแล้วก็
ยิงให้โดนๆอ่ะ
จะบอกว่ามันมีตัวผู้หญิงดักอยู่ข้างหน้าด้วยนะเว้ยตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วอะทำไงดีอะ
ไอตัวไอตัวผู้หญิงใช้ทำไม
โอ้ย
โอ้ยแม่งกระโดดตบอยู่ดีวางไม่พัง
โอ้โหเอ้ย
ไปแล้ว
อะ
เอาไปแล้วนะครับก็เหลืออยู่แค่สองคน
ไปแล้ว สอง ก่อน เดี๋ยวก่อน
เอ้ยทำไมตบไม่โดนอ่ะ
อย่าตบมันนะตบมันโดนสวนที่จบเลยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นสิพี่น้องดูหน้าจำหน้าผมหน่อยเลย
จะเดิน
โอ้โหให้มันอมได้ไหมเนี่ยโอ้
ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ
จะเดินไปช่วยอ่ะ
เฮ้ยเขาอัดคลิปอยู่นี่ก็โอ้โหเข้ามาเสียงดังจังเลย
จะเดินไปช่วยนี่
อันนี้อันนี้เล่นเกมแหละ
Cry of Fear อยู่
อ๋อ
ก็ ไททันไอ้น็อต ไอ้น็อตแม่งแม่งไปแล้วแม่งเอ้ยไป
ไอ้น็อตแม่งบัง
โอ้โห
ไปไหนครับ
ดูมันบัง เฮ้ยออกไปออกไป
ทำไงดีวะเนี่ย
เออนี่ทำไงดี
แม่งบอกไปแล้วไปแล้วก็ทิ้งตัวไปเนี่ยนะ
แล้วก็ทิ้งไว้อย่างงี้โอ้เดี๋ยวดูหามีอะไรช่วยเหลือได้บ้าง
ฆ่าไอ้น็อตทิ้งได้ไหมเนี่ย
แต่ ระบบ พี พี เปิด ปรับหัวแตก
<laughs>
ตบ
โอ้โห ถ้าเกิดปลดระบบปรับเฮ้ยเออออกแล้วอ่า
เฮ้ยมันไปแล้วเอ อทำไงดีวะ
ก็โอ้โหทำไงอีกอะถ้าเกิดเราไปเริ่มต้น มันจะมันจะเตะเราปะวะ
มีกระสุนไหมมี มีกระสุนไหม
มีมีดิ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอออืม อืม
เอ้ยดูออกมาดูออกมาดูออกมาดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า
เฮ้ยตัวเราเป็นไรอะ
ไอ้ดุกดุกดุกไปตีมาเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าดุก ไอ้นี่ล้มเดี๋ยวเราช่วย ทำเรื่อยๆ
โอ้โหแม่ง เออ โอ้ย
ลอย ลอย
โอ้ยจับโอ้โห ตตีนี่โอ้โหเลือดนี่เกือบเกลี้ยงอ่ะ
ไปตีต่อไปตีต่อไปตีต่อเลือดเหลือเยอะ
ยิงยิงตรงไหนไม่ได้แม่งยิงที่หัวมันได้ปะ
ยิงยิงตัวมันก็ได้ยิงให้มันตายมันยิงตายหมดแหละแต่เลือดมันเยอะ เขามีกระสุนก็ไม่พอ เออตายแล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว เพิ่มกระสุนก่อน
อย่าวิ่งไปโดนอย่าวิ่งไปโดนตบนะเว้ยโดนตบทิ้งช่วยอะไรไม่ได้เลย
ทำไงดีวะเนี่ย stamina หมดแล้ว
รอเวลาเพิ่มข้างหน้ามีตัวอะไรก็
มีมีหรือเปล่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วเออไม่มีแล้วเฮ้ยมีกระสุนลูกซองกูอยากได้ว่ะกระสุนลูกซองอ่ะ
เอาโดนตบเฉย
เฮ้ยแล้วนั่นมันอะไรวะน่ะตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ปืนเอ้ยแม็กนี่มา แม็กปืนบ้าอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้ยดูของมัน drop ตรงนั้นมัน drop ทำไมวะ
ไหนวะ โอ้โห
ข้างหน้าเลย
ว้า
จะช่วยไงดีวะ
พวกเดินมาใกล้ๆนี่มาช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยช่วยได้อุ้ยตบไอ้โดนตบไอ้มองไม่เห็น
เอื้อ จบไปแล้วนะฮะกับ part นี้ก็ เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งแล้วกันนะก็ครับ
เรารีเฟล
ครับขอบคุณครับผมนะ